สวัสดีครับพบกับ Family บ้านนานะครับผมมือนี่ พายาอาชีมาปล่อยนะอย่าเนาะอย่าไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊อย่านอนเปรเด้อ เสือกเส้นน้อยๆนะปุ๊ เสือกเส้นน้อยๆนะปุ๊เอ้ยอย่านอนนะปุ๊เอ้ย
จะอ่อนจะอ่อนอันนี้ผักเกษตร
ลงเก็บแน่
ไป
เจ้าก็จัดการอาชีพ
เจ้าอยากได้เห็นมั้ยเจ้าอยากได้เห็นมั้ย อยากได้
เอาจักดอกสิ
คือพ่อว่ายาอาชีต้นไม้ต้นนี้ใหญ่เหรอ
เนาะโอ้พอดีกระโดดเลย
ตะกี้ต้นนี้ต้นน้อยๆมากันปีนขึ้นจนเอ็น
แมน
โอ้ นี่คือพ่อบรรยากาศตอนปีนั้นเข้ามาดำหน้าอยู่นี่เนาะ มาดำหน้าโลกาอยู่นี่โอ้มวนเด้สิ
ดูดน้ำเนาะ ดูดน้ำอีเตอร์น้ำปีนี้คือน้ำบ่แพ้
นี่แหละ
อืม
ใหญ่
ปีนี้น้ำมาหลายเนาะ เจ้าเฮ็ดจะคว้างปีนี้เฮ็ดจะคว้าง
โอ้ก็หลายเติบแล้ว
คว้างลางเจ้าเฮ็ดอยู่บ่
แม่น
อ๋อคว้างลางพูดนะ
ของป้าอ่อนเพิ่นมาเฮ็ดการ
อ๋อคว้างของป้าอ่อนคว้างนี่เห็นบ่
อืม
อืม
นี่เลยกาวาสิลก
ของเจ้าทั้งนี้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 โอ้ครบเบิด
อืมก็อยู่นี่ คว้างนี้คว้างนั้น แล้วก็พูดคว้างข้างล่างสิบัดนี้
ของไตโอ้มีแต่ให้ใหญ่ๆเด้อทางใต้
เออ ให้ไงเมื่อกี้เนี่ย
นี่บ่มีที่ยินกับใต้ลงไปพูน
เออ
มาย่ามา sample ให้ดูดู
กระโดดน้ำเนี่ย
ลกกา
โอ้ตีนึกว่าย่าชีสิกระโดดน้ำ
ยังไม่ได้เอาดิพี่เลย
ฮะ โอ้ยก่อนจะมาตัดยูค่านี่เม นี่เด้ยูค่าจะอึดติเนี่ย เออ
อันเลิกถึงโคกอันเลิกถึงอันเลิกถึงโคก อันนี้บอก อันนี้บอก
โอ้ฝนตกบาดดิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตกแค่เก่า
เทียงมันมีอยู่
เอาฝนสิพักกันไปตกกานะบาดนี้คอยบ่ไปแล้วนะ เพิ่นเฮ็ดขั้วมิดชิดใช่ว่าบาดนี้แม่ ที่ทำอาหารประกอบอาหารมิดชิด ปีนี้เดี๋ยว บอกพ่อใหญ่สร้างบอกป้าสวนผักเราพามาเฮ็ดมาดำนาเด้อ
เส้นหัวฝนมาเนาะแบบ เส้นหัวฝนมาเนาะ ได้แล้วโอ้
จ้าเชียฝนมา ตะกี้ฝนมันอยู่อันบุญเนทงหน้าพอจะ พากันหนีฝนมาพี่ ฝนมาน้ำอีก โอ้ ตกแห้งต่างหาก
เพลงเจ้าก็เอ็ดค่าก็เก้าเนาะ
เออเถียงหน้าเพิ่นเฮ็ด
มาแล้ว
โอ้ยก็ลูกมาก็ได้ขี่มอไซค์
มาไม่ได้
ก็มาเลย
คือพ่อสมัยมาเฮ็ดหน้าอยู่นี่เนาะ ม่วนได้มากกันหลายๆฝนตกแล่นแล่นล้มเขาเถียงหน้านี่แล้ว
เอาร้อนนี่ก็ง่ายไว้ รถมันลำมือ
โอ้ บรรยากาศดีมากครับผมทุ่งนาวังเยี่ยมนะครับผมเนาะ สุดยอดครับผมปีนี้ก็ ส่วนพ่อใหญ่สร้างส่วนป่าสวนผักเพิ่นมานะครับผมเนาะ มาเฮ็ดหน้าซอยลุงเสือภาษานะครับผมเนาะ ก็บรรยากาศดีได้อพี่น้องนะ วิถีบ้านๆวิถีชาวนานะครับผมเนาะ นี่นะครับผม เถียงนาน้อย
นี่เราหมดนะ ก็เราก็เปียกเบิดเนาะ ได้ นอนตกลงเลยโอ้ นอนเอ้ยน้ำฝนแค่
มาแล้วลุงเสือมาแล้ว โอ้ต้นไม้นี้ต้นไม้ต้นนี้ผมต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่ขึ้นแล้ว โดดลงน้ำไปเก็บไอ้ผักกระเทียม
ไปล่างไว้ลงทับน้ำไปทางไหนบาด
เอียง
ล่างไว้ถ้าใส่อัน
บอลลงในน้ำบ่เจ้าก็ลองไปลงงมเบิง
เดี๋ยวเห็นแต่ฝามัน
เออจะลองงมเบิง ข่อยว่ามันลงน้ำละเอ้า
แม่นบ่
แม่นจะลองงมเบิง
อ่อนๆอ่อนนั่นแหละมันน่ากระเตะเนาะ
ไปแม่ไปแม่ลงไปเก็บ
โอ้ยข่อยลงน้ำกับโบแมนข่อยเลยนะ
นั่นน่ะทางคุณกำลังเตะยอด
เออพุ่นน่ะมองลึกๆพุ่นน่ะ
โอ้ยน้ำเนี่ย
มันไม่ได้เหลือเพียงแอวนึง
พูดเพียงเอวเจ้านี่เอวข่อย
มันไม่ได้คือมันเลิกไปแล้วนะ
บ่ลึกบ่ลึกอันนี้นะ
บ่ลึก แต่มันลึกพูนอยู่ปลายพุ่นมองนี่บ่ลึก
ตัวถึง
บ่อันนี้หรือนา
บ่สะล่ะ
เป็น
ว่าสิจกดำหน้าแล้วมันน่ะกระเทิน เวลาน้ำมาแล้วมันท่วมมันลึกเกินนะ
มันท่วมลึกเกิน มันเป็นไหหน้ามองก็เจ้าคุดสาจุพุ่นแหมที่เขามาตึกแหแหมยาชีมองปลายพุ่นแหม
เอออยู่คุณลึกกะลีนแล้ว
แต่คุณเนาะ โดนน้ำจ้า
อยู่ปลายนี่ก็มองต้นไม้นี่ละ
มาเอาของมาล้างรถแล้วมันเปียกเบิดแล้วบอกที่เอามาก่อน
เปียกกับเปียกด้วยดิ
คนเปียกบอกให้มาแต่โดนแล้ว ข้าแต่พักผ่อนอยู่หันบานนี่มามันฝนบาน
ฝนมานำ นี่ครับผมโอ้บรรยากาศดีครับเนาะ
ลุงเสือเราว่าสิมานอนนา ลงเถียงนาเราด้วย
โอ้เถียงหน้าแล้ว
มันเป็นตานอนอยู่บัดฝนตกมามันก็เปียกแล้ว
โอ้
มันล่มเด้
เอาเต็นท์มากางกันเนาะ
บ่มีเต้นเดี๋ยวเราต้องปิดเราบ่ติดจังกะสี ถ้าเราปิดมันก็นอนได้อยู่
นอนได้อยู่กลางมุ้งนอนอันนี้ ถ้าเรามานอนดอกมานอนแล้วตื่นมาแล้วอีแต่เช้าที่การเรื่อยเนาะ
มันก็ดี
มาล่อนหาแต่กบแต่เขียดอยู่ตรงหน้าพี่แล้ว เออภาษาบ่มานํกับสินัดผู้สาวมาแล้วเนาะลุงเสือเนาะ ว่าบ่
คือว่าซั่น
เออสาวเถียงหน้าหน่อยนะ นั่นลุงเสือ <laughs> ยิ้มเลยเราถึงใจ
กล้าคุยนำเขาอยู่บ่พูดเลย บ้านว่าสิมาลกกาบ้านนี้
ก็เลยสิบ่ได้
ไปแม่ย่าที่ไปโลกา
ไปแล้วฝนตก
เอา
เจ้าว่ามาลกกาเด้ติ
คนพาเจ้ามาโลกาเลยนี่
เฮ็ดมาเนี่ยได้ย่านฝนอยู่ดิ
เอาก็มีแล้วนะคะดูเลย
บรรยากาศดีฝนตก
โอ้ยมันจะเข้ากับเขาเลย
นอนเป็นนอนอยู่
เป็นตานอนเว้น
ข้าวเจ้าบ่เอาข้าวเจ้าเพื่อเอาข้าวเจ้าบ่
บรรยากาศดีมากนะครับผมทุ่งนาวังเยี่ยมนะครับ FC นะ
ทำข้าวพอถึง
มีเบิดปีนี้เราน่าจะได้ชวนกันมานะครับผมเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับผมทำ วิถีบ้านๆให้ FC ได้เบิ่งนะครับวิถีชาวนาดำนานะครับผมเนาะ เราจะมาวิถีดำนาแต่อันดับแรกสิเป็นดำทุ่งนาบ้าวบ้านนาก่อนเด้บัดนี้
มันต้นมันแข็งอยู่ดอก
โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาถึงทุ่งนาวังมาถึงทุ่งนาของลุงช่างที่วังเยี่ยมนะครับผม ก็ฝนก็ตกนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝาก
นั่ง
นะครับให้กำลังใจด้วยครับผมสวัสดีครับกำลังบิวอยู่
บ่โอ้ย ลืมเบิด
ข่อยกำลังบิวอยู่
ใช่